ครับก็ขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับ ก็เป็นครั้งที่2ที่มาบรรยายที่วปอนะทุกครั้งที่มาวปอก็ตื่นเต้นเพราะว่าแต่ละท่านก็เป็นคือถ้าไม่แน่จริงผมก็แบบมาจากสายผ้ามาเป็นผู้ว่าว่าทำได้จริงเหรอก็มีคนหัวเราะมีคนปรามาสไปเยอะเหมือนกันทำได้ไหมแล้วก็ผมว่าอันที่สุดท้ายสำคัญนะผมว่า how to communicate your dream ผมว่าหลายคนแล้วผมว่ายิ่งผมว่าปัญหาเนี่ยว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นระดับ CEO แน่นอนผู้บริหาร ถามว่าเรา communicate policy communicate dream ให้กับคนรุ่นหลัง ทำไงให้สังคมมันเป็นหนึ่งเดียวกันได้ โดยที่ไม่แตกแยกนี่ก็จะฝากผมว่านี่เป็นสำคัญแล้วผมว่าวปอก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าเราเป็นผู้นำ เราจะสื่อสารกับเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่มีโอกาสเรียนวปอเวลานี้ได้ยังไงอนาคตก็คงมาเรียนแหละ แต่จะลดแกปตรงนี้ได้ยังไงเพื่อ ให้สังคมมันเดินได้ และ2 เดือนที่ผ่านมานี่ก็ Amazing นะก็ไม่น่าเชื่อว่ามัน รวมกันได้เป็นหนึ่งจริงๆจังหวัด หรือเขตก็อาจจะสัก200,000 คนแต่กทมมีคนโหวตประมาณไม่ไว้วางใจผู้ว่าไม่ได้ แต่มันไม่สามารถที่จะอยู่ใต้มหาดไทยอีกทีนะนั้นเราไม่ใช่เป็น independent บอกรัฐก็พวกการศึกษาระบายน้ำ traffic นี่จะเป็น10 เขตที่ดูแลเส้นเลือดฝอด50 เขตแล้วจะโครงสร้างก็มีอีกนะครับงบลงทุนใหม่มีแค่ 2% นะ ที่เหลือเป็นงบผูกพัน ต่างๆแล้วเงินเนี่ยแทบจะไม่ได้มีอะไรโครงการใหม่เป็นงบผูกพันเป็นงบบุคลากรซะเยอะนี่คงต้องมานั่งคิดเรื่อง zero budgeting เรื่องกรุงเทพติดออกไป ว่าก็รวม 300,000 คนถ้ารวมเทศบาลนะแล้วกรุงเทพใหญ่กว่ามหาศาลทำให้เมืองมันโตเดี่ยวมันก็ถูกเลยว่าถ้า GDP นะ แล้วก็ถ้าเกิดรวมปริมณฑลด้วย เกือบครึ่งหนึ่งเลยเป็นตัวที่ว่ากรุงเทพจะต้องเป็นตัว drive ประเทศ ถามว่าแล้วความท้าทายลดลงว่า ไม่กรุงเทพเป็นเมืองที่มีความหนาแน่นต่ำนะ แต่ความแออัดสูงแออัดคือถนนหนทางมันเล็กตอนนี้คือเมืองเราเจริญตามถนนถนนนี่ไม่มีโหนดถูกไหมถนนแรกมันเนี่ยจะปลูกห้องแถวหมู่บ้านตรงไหนก็ได้ พอไม่มีโหนดปุ๊บเนี่ยการเดินทางมันยากปิ้งถัดไปเนี่ย mapping ของที่อยู่อาศัยนะสีดำวงรอบนี่คือวงแหวนรอบนอกของเรานะที่ขึ้นไปทาง อันนี้คือวงแหวนก็คือต่อเลยครับ คอนโดเนี่ยไม่ขึ้นเลย แต่ว่าไม่ถึงกันนะเพราะมีรั้วสูงเลย PDF ไฟล์นะราชการเนี่ยชอบเปิดเผยข้อมูลแบบ PDF ไฟล์ก็คือเปิดเผยภาษาเอกสารซึ่งมาใช้งานเด็กคนรุ่นใหม่เอาไฟล์พวกนี้ไปทำวิเคราะห์ข้อมูลได้เลยว่าแต่ละเขตได้เงินเท่าไหร่โอ้โหไปวิเคราะห์แบบละเอียดใหม่ มันต้องลงไปโดนไปดูพื้นที่แล้วผมว่านักเรียนคือครูจากนักเรียนปัจจุบันครูใช้เวลา 50% ในการทำเอกสารเรื่องวิทยาฐานะเนี่ยซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสอนเด็กเอาเทคโนโลยีมาจับให้ครูใช้เวลากับเด็กให้มากขึ้น หลายคนเนี่ยกลับบ้านไม่รู้ทำอะไรเพราะพ่อแม่ยังไม่กลับแล้วก็ต้องมี exchange โปรแกรมส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่อง education แต่ว่าในโรงเรียนประถมเนี่ยเรามีแนวทางที่จะดำเนินการอยู่แล้วที่จะทำโรงเรียนต้นแบบแล้วก็คือครูให้เด็กนักเรียนแล้วก็ใช้เทคโนโลยีมากแต่ว่าที่เป็นห่วงมากสุดตอนนี้คือก่อนไปเรียน ก็คือ2 ขวบถึง6 ขวบ ปัจจุบันนี้เป็นช่องโหว่ใหญ่เลยเพราะว่าจริงแล้วมีเด็กในระบบของเราเองแค่คือปีหนึ่งจะมีเด็กเกิดใหม่ประมาณ 60,000 คน เด็กที่เข้าโรงเรียนกทมเองมีแค่10,000 กว่าคนเองแล้วก็ตรงนี้ได้รับการดูแลที่ไม่ดีตอนนี้จะโฟกัสช่วงเด็กก่อนไปเรียนมากขึ้นด้วย
ขออนุญาตเสนอวปอเรื่องนี้ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ สัญญาแล้วนะเดี๋ยวให้นามบัตรไปเลยดีครับเนี่ยต้อง collaborate กันเยอะๆเชิญครับพี่ข้างหลังครับ
ท่านจะทำยังไงคือผมเชื่อว่าอย่างผมเนี่ยทำงานราชการบางทีเจอหน่วยงานหนึ่งที่ไม่ร่วมมือหรือมึนๆเฉยๆอย่างเงี้ยใช้ไม่เป็นแล้ววันหนึ่งล้างแล้วก็ไม่เอาไม่ทำ
ครับ ครับ
เนี่ยก็เลยเรียนถามท่านว่าถ้าเจออย่างเงี้ย จะยังทำยังไงดีที่ให้เขาร่วมมือไม่แต่ผมเห็นท่านออกข่าว ไปดูปัญหาแก้ปัญหาน้ำท่วมคือพอ น้ำท่วมอีกพื้นที่หนึ่งเขาไม่เปิด
แก้ปัญหาอะไรอย่างผมบอกว่า การไฟฟ้าเรื่องเปลี่ยนไฟช้าที่ใครเรื่องสายฟ้าดินช้าที่ใครพอประชาชนเข้าใจปุ๊บแถลงข่าวแล้วเราก็ไปคุยกับหัวเลย เพราะเวลาแก้ปัญหาเนี่ยแก้ที่เชิง policy ก็เดินไปหารัฐมนตรี เดินไปหาผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงว่าการบวงสรวงทำให้เราหาแนวร่วมได้ทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกขึ้นทำให้เรามีความสนุกในการทำงานมากขึ้น
อืมไม่